มาครับ มาครับ มาครับ
คั่วบ่าถั่วบ่าเขือ
คั่วบ่าถั่วบ่าเขือนะครับ อันนี้แม่กิ๊บต้มบ่าเขือถ้าไว้นี่แล้วเนอะ บ่าเขือ บ่าถั่ว บ่าแขว้งเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาต้มหมดนี่นะครับเนาะ แต่ว่าเฮาต้มบ่าเขือไว้ก่อนครับ บ่าเขือมีเพ่ บ่ใจ้ครับ บ่าถั่วมีเพ่ครับ บ่าถั่วบ่าแขว้งเนาะ ตี้อื่นเปิ้นฮ้องว่ายำบ่าถั่วบ่าเขือเนาะ บ้านเพ่ฮ้องว่าคั่วนะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาเยียะแล้วเฮาจะไปคั่วเนาะ อันนี้เป๋นหมูทอดนะครับ หมูสามจั๊นทอด แม่กิ๊บจะใส่ไปตวย เหมาะอยู่อะครับเนาะ บ่าเขือเริ่มสุกแล้วก็ใส่บ่าแขว้งกับบ่าถั่วลงไปเลยเนาะครับเนาะ นี่นะฮะ เดี๋ยวต้มตึงบ่าแขว้ง บ่าเขือ บ่าถั่วนี่หื้อสุกเนาะ แล้วกำเดียวก็จะตักผักละไว้หื้อมันเย็นนะครับ ได้ตี้ละครับ ตักผักไว้เลยเนาะ ตึงบ่าแขว้ง บ่าเขือ บ่าถั่วนี่นะ ละไว้หื้อมันเย็นสักกำเนาะ แล้วเฮาก็จะเอาไปซอยครับผม บางบ้านเปิ้นก็เอาไปลาบนะครับ เฮาจะซอยหยาบๆ เอานะแม่กิ๊บเนาะ
แม่น แม่กิ๊บมักแบบชิ้นใหญ่ๆ
ครับผม บ่าแขว้งนะครับนี่นะ ระหว่างตี้รอบ่าเขือ บ่าถั่ว บ่าแขว้งเย็นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาต๋ำเครื่องก่อนนะครับ สูตรเอาหยังมากิ๋นแลงบ่มีหยังนักเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่เกี๊ยก่อนเลยครับ เกี๊ยนิดหน่อย ชูรสอันนี้ของโปรด ใส่ไปเต้าใดก็ได้ครับ ต๋ามใจ๋ชอบครับ จะใส่หมดอ้อมนี่ก็ได้นะครับ <laughs> ใส่นักแต่บ่ได้ เดี๋ยวจะโดนด่านะฮะ แล้วก็จะมีข่านะครับเนาะ ข่า หอมเตียม หอมแดง แล้วก็พริกแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะต๋ำข่าหื้อแหลวก่อนเนาะ
เจ้า
แล้วก็จะใส่ป๋าห่าด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวต๋ำก่อนเด้อ เสียงสากกระทบเขียง บ่ใจ้ครับ เสียงสากกระทบครก มันตึงเป๋นเสียงตี้ดังปกปกปักปักแต๊ๆ นะครับเนาะ ตึงอย่างเสียงลาบอะครับ <laughs> นะครับผม ต๋ำข่าหื้อแหลวก่อนนะครับ ต๋ำข่าเริ่มแหลวนะครับ หอมเตียมเนาะ อันนี้เป๋นหอมจีนครับ หอมจีน ใส่ไปครับผม ต๋ำข่า ต๋ำหอมเนาะ ต๋ำหอมแดงหื้อแหลวครับ ต๋ำพริกครับ หอมแดงได้ใส่หมลูนก็ได้ครับเนาะ จะเข้าต๋า เอาครับ ต๋ำข่า ต๋ำหอมเตียมแหลวดีแล้วก็ พริกแห้งครับผม พริกแห้งคั่วนะครับเนี่ย คั่วเมินขนาดแล้วครับ ใส่กระปุกไว้ ฝนตกวางนี่โยมหมด <laughs> ใส่พริกแห้งลงไปนะครับเนาะ
ใช้พลังเยอะเนาะในก๋านต๋ำเนาะ
ครับผม ต๋ำพริกแห้งหื้อแหลวเลยครับ เมินหน้อย เอา เอาละครับ ต๋ำมาสักบึดเนาะ พริกแห้งกับเครื่องต่างๆ เริ่มแหลวดีแล้วก็ หอมแดงนะครับ หอมแขกใส่ไปเลย กำนั้นก็ต๋ำหอมหื้อแหลวครับ หอมแดง เอาละครับเนาะ หอมแดงเริ่มแล้วสักหน้อยละกะ อันนี้เป็นของดีอย่างแหมอย่างครับเนาะ มักกะปิใส่กะปินะครับ มักป๋าห้าใส่ป๋าห้า บ้านผมมักป๋าห้าครับ ป๋าห้าใส่ไปสักจ้อนเนาะ ถ้าไปมกอย่างก่อนซ้ำหอมนะครับเนาะ แลงนี่ฝนตกครับ ขี้คร้านไปเอาตอง ตำทุกอย่างขึ้นแล้วเลยครับ กำนี้นะ
มา เดี๋ยวแม่กิ๊บจะเป๋นแผนกซอยนะเจ้า
ครับผม ตำพริกตำเครื่องเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะซอยนี่นะครับ
แม่น อันนี้ก็เย็นมาละเนาะ อันนี้มาถั่ว มาถั่ว แม่กิ๊บชอบแบบบ่ต้องน้อยแต่ว่า บอกมันบ่ลำเนาะ
ครับ
เอาแบบบ่ใจ้ใหญ่แต่ว่านะ หมกหม้อเนี่ย
ครับ บางบ้านเปิ้นก็ลาบก่อนนะครับ หรือว่าบางบ้านก็เอาไปใส่ในครกตำก็ได้
อ๋อ
บ้านเฮาคั่วเนาะ
บ้านเฮาไปคั่วเจ้า แล้วก็ทำแบบชิ้นใหญ่ๆ
ครับ
บ่มักชิ้นเล็กนะเจ้า นี่มะเขือ
มะเขือก็ซอยใหญ่ๆ เลย
แม่น
นี่ครับ ซอยไว้เลยเนาะ บ่าถั่วเนาะ บ่าเขือ แม่น บ่าถั่ว
เจ้า มักจะใดก็ซอยจะอั้นนี่
บ่าแขว้ง บางบ้านมีบ่าแขว้งใส่กับถั่วมะเขือก็ได้นะ แม่กิ๊บเนาะ
แม่น บางบ้านมีเห็ดถอบก็ใส่เห็ดถอบก็ได้ป่อ
มีเห็ดลมเฒ่าก็ใส่เห็ดลมเฒ่าเนาะ แม่น บ่ใจ้เห็ดลมนะ เห็ดลมเฒ่านะ
เห็ดลม เห็ดลมเฒ่าเหมาะอยู่นะเนาะ ครับ เห็ดลมเฒ่านะมันงืดๆ ดี
ครับ คนเฒ่ามันตึงเหมาะ
<laughs>
สาวน้อยมันอ่อนไป คนเฒ่ามันเหนียวนี่ครับ
เหมาะนะ
ครับ
บ่าแขว้งนี่เฮาก็จะเด็ดเป๋นแก่นนะเจ้า ได้แป๋งหางหื้ออยู่ก่อน
ครับผม บ่าแขว้งนี่ใส่เป๋นแก่นแล้วเนาะ แม่กิ๊บเนาะ
ใส่เป๋นแก่นได้เลยเจ้า เพราะว่าแม่กิ๊บบ่มัก
ครับผม
ใส่เป๋นแก่นเลย
ใส่เป๋นแก่นเนี่ย ครบตับแต๊บตับแต๊บ พอเห็ดถอบนี่ก่อนนะ
<laughs>
เหมาะ มะแขว้งนะครับเนาะ หรือว่าบ่าเขือพวงนะครับเนาะ เด็ดเป๋นแก่นเป๋นแก่นเลย
แม่น
วันก่อนผมโซโล่เดี่ยวนะครับเนาะ เยียะคลิปอัน อะหยังก็แม่กิ๊บ คั่วนะ
คั่วหยัง
คั่วบ่าดิดไม้ไป มีใผผ่อครับ แม่กิ๊บมาจ้วย
เออ
วันนี้แม่กิ๊บมาจ้วยนะครับเนอะ เอาแอร์ตี้ฮักเมาแม่กิ๊บนะครับ
<laughs>
เข้ามาผ่อนักๆ แล้วก็จ้วยไลก์จ้วยแชร์ด้วยครับ ผมเยียะคนเดียว บ่มีใผผ่อครับผม
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับเนาะ
อันนี้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาใส่เองก่อน
กะละมังพักไว้ก่อนนะ
แม่นเจ้า
บ่าแขว้ง บ่าเขือ
บ่าแขว้ง บ่าแขว้ง บ่าแขว้งกิ่งไปก่อนบ้านก่อนเมืองไปละ
ครับ นี่ครับ นี่ พักไว้ก่อน
ซอยหอมป้อมต้นหอมทาไว้เนาะ อันนี้ใส่ใบมะนาวด้วยนะเจ้า
ถ้ามีใบมะกรูดใส่ใบมะกรูดนะครับเนาะ แต่ว่าถ้าใส่ใบมะนาวมันจะหอมกว่าครับแม่กิ๊บ
อ๋อ เอาบางๆ เนาะ
ซอยเป๋นฝอยแล้วครับเนาะ
ซอยบางๆ นะ
ซอยบางๆ นะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลองปั้นให้เป๋นเหมือนบุหรี่เหรอ กลมๆ เลย แล้วก็ซอยมันจะง่าย ยิ่งปั้นกลมเท่าใดมันจะยิ่งง่ายนะครับเนาะ ซอยหยาบ ซอยบาง ซอยถี่ ซอยหนาก็แล้วแต่คนถนัดเนาะ
<laughs>
เอาซอยหยาบๆ ไว้ครับเนาะ เอา
อะไร
<laughs> นะครับ ซอยประมาณนี้เนาะ ซอยใบมะนาวเสร็จแล้วก็ผักอย่างครับแม่กิ๊ฟนี่
ผักหอมป้อมต้นหอม
ป้อมต้นหอมเนาะ
เดี๋ยวแม่กิ๊ฟแบ่งไปใส่นะตรงนี้
ซอยไปเลยครับ
ซอยไปเลยจะได้ใส่พอ เก็บเขียงเลยเนาะ
จะได้เก็บเขียงทีเดียวเลยครับเนาะ โอเคครับผมต้นหอมผักป้อมใบมะนาวก็ซอยไปเรียบร้อย อันนี้ใบมะนาวซอย ต้นหอมผักป้อมซอย ผักไผ่หอมด้วนใส่นะครับมันใจซ่าใจลาบนะครับ <laughs> ตั้งหม้อขางใส่น้ำมันพืชลงไปอันนี้เป็นน้ำมันที่แม่กิ๊บทอดหมูไว้นะครับ เครื่องพริกที่เฮาตำไว้เอาใส่ลงไปคั่วเลยครับโอ้ย
<laughs>
เบาได้เบาจานเสด็จใส่เฮานะครับเนาะ
เสียโฉมให้มา
ครับผมคั่วเคี่ยงให้มันหอมๆสักกำก่อนเนาะ เบาไฟหน่อยก็ได้ครับแม่กิ๊บนอนไป
หอมขนาดนักเชียวตอนนี้นะ
คั่วเคี่ยงหอมได้ตีแล้วก็นะครับแม่กิ๊บ
ล้ำกลัวหยังบ่
ไม่ใช่บะถั่วบะเขือใส่ไปเลย
เออ <laughs> มาเถอะมาเขือนะเจ้า
บะถั่วบะเขือบะแข้งใส่ลงไปคั่วเลยครับนี่ฮะคั่วบะถั่วบะเขือบะแข้งนะครับสูตรนี้นะ เนี่ยไม่ยากครับ หอมสดๆด้วย
แม่นผักจริงๆมาผักอย่างเอามาคั่วก็ได้นะบ่เนาะ
ใช่ครับผม
มาอย่างก็มาแป๊บก็ได้นะบ่
บะถั่วบะแป๊บใส่ได้หมดครับ
เออเพราะว่านี่มีเจ้าแป๊บนะกูแต่แม่กิ๊บชอบกินนะแม่กิ๊บใส่
ครับ หน้านี่มันอย่างนี้เนาะหน้าฝนนี่นะ นะครับคั่วจนมันหอมสักกำก่อนนะ ปาดโทษเสียงคั่วดังสั่วสวยๆนะหอมไป3 บ้าน 8 บ้านนะเมื่อกี้เนาะ
แม่นผักนี่เขาว่าสุกอยู่แล้วเนาะ
ครับผมมาท่าคั่วเหมือน
ต้องเมินก็ได้
ชิมรสเอาจนจับปากจับเท้ากับพิษ หรือมากไม่เก็บ
ยัง
มาใส่ก็ได้ก็
หมู
น้ำล้างโคก
ใส่เหรอ
ใส่สักหน่อยหวาน
เออ
อย่าเสียจืดรายการเขานะเพราะว่า
แม่น ล้ำกับผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่นะเจ้า
น้อยเดียวนะเมื่อกี้มันถ้าใส่นักเลย ปอโอเค ปอซุกแล้วนะได้แต่นะ <laughs> ลืม
<laughs>
ใส่ไปเห็นหน่อยพอแล้วครับ ก็น่ากับปิดแก๊สแล้วครับเมื่อกี้
นี่เหรอ
ใส่หมูอ่ะ
ใช่
อ๋อใส่หมูเห็ดกำก็ได้ครับหมูมันสุกมาแล้วเนาะ หมูทอดครับผมสามจันทอดใส่ไปเลย ดอก โอ้โซ มันละทำโม
เออเหมาะขนาดเจ้า
น่ากินขนาดดอก เอาละครับเมื่อกี้ปิดกันเลย
อ๋อ มันจะแล้วเนาะ
ครับผม นี่ครับ นี่ฮะลองตักให้เปิ่นพอหรอว้าว
มันจะพักไงประมาณจิ้นไงปากนี่
นี่ครับผมเนาะ อ่ะต้นหอมผักป้อมใบมะนาวใส่ไปเลยครับ ตรึหอมได้ครับ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ใบมะนาวนะครับ
แล้วก็ต้นหอมผักป้อม
ต้นหอมผักป้อมนี่ประมาณนี้กับปอ หอมกว่านี้มีแหมแล้วครับ
เพิ่มความหอมเข้าไปไง
โกนแหมกำจากนั้นก็ตักไปกินกับแคบหมูกินกับข้าวนึ่งข้าวทอดนะเมื่อกี้นะ
แม่นเจ้า
กับผักกระถินนะครับมีผักอย่างก็มากับนะครับเนี่ยวันนี้เขามีบัดแตงกับบัดแตงครับเนาะ ว้าวสุดยอดล้ำกว่านี้มีแหมแล้วครับไปเดี๋ยวตักไปจิ้มกันเลย ตักไปจิ้มกั๋นเล
โอ้โห
ย ว้าว ควันกรุ่นๆ นี่นะครับเนาะ สุดยอดกว่านี้มีแหมแล้วครับเนาะ ไป เดี๋ยวไปจิ้มกั๋นเลยครับ
ใช่ใช่
โรยผักเพิ่มแหมสักหน่อยเนาะ โอ้ มีกะโคครับ แม่กิ๊บดู <laughs> แล้วก็หมูทอดนะครับเนาะ
หมูทอด
เนี่ย
โปะเข้าไป
สุดยอดกำแล้วครับ กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ
มาเจ้า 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 ดู ยำบ่าถั่วบ่าเขือ ใส่มะแขว้ง แม่กิ๊บมักบ่าถั่ว
ครับผม เปิดคลิปบอกว่าคั่วบ่าถั่วบ่าเขือเนาะ
เออ นี่ไง
กลายเป๋นยำครับผม
<laughs> มันได้หลายจื้อ
ครับผม เอ้า ยอก
เน้นจิ้นกับเน้นบ่าถั่วนะเจ้า
ครับ เป๋นไงครับ
เหมาะว่ะ เอาแต่งสักหน่อย
มันครบรสเนาะครับเนาะ
เหมาะ
ดูต่างครบเลยครับนี่นะ เป๋นกำเป๋นกำไปเลย
จิ้นก็นัก
จิ้นก็นัก บ่าเขือก็แก่นใหญ่นะครับ
<laughs>
ดอก หมูครับ เป๋นไงครับ เป๋นไงครับ สุดยอด มาครับ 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 ปี้น้องอามาจิม คั่วบ่าถั่วบ่าเขือครับผมเนาะ คั่วบ่าถั่วบ่าเขือใส่หมูทอดครับผม หมูสามจั้นเนาะ ใส่สะปะสะเปดครับ ใบบ่านงบ่านาวนะครับเนาะ หอม หอมใบมะนาวครับ เขาได้ว่า มีแคบหมูมาครับเนาะครับเนาะ นี่ฮะ มะเขือซอยขมใหญ่ๆ เลยครับ หวานจวก เหมาะ หอมครับ หอมเครื่องตี้เฮาไปมี ไปคั่วนะครับเนาะ ไปมีนะครับเนาะ เหมาะ บ่าถั่ว บ่าเขือ บ่าแขว้งนะครับเนาะ บ่าแขว้งนี่ใส่เป๋นแก่นเลยนะครับ ครบผ่อต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บนี่นะ คือลำครับ บ่าแขว้ง เหมาะ โอติดบ่าถั่วบ่าเขือนี่นะ ถ้ามีบ่าแปบเนาะ มีเห็ดถอบนะ มีเห็ดหลมนะครับเนาะ เห็ดหลมเฒ่า มาใส่ด้วยนะ เหมาะ <laughs> หอม ก็ครับ มะเขือนี่มันต้มมาแล้วเนาะ หวานขนาดครับ เอา กับข้าวตองของหมักแหมน้อย หอม นี่นะฮะ มะเขือนะครับเนาะ มะเขือหวาน เหมาะ หมูสามจั้นทอด น่าจัด นี่เป๋นพริกหยวกเนาะ แม่กิ๊บเอามาอย่างหมู่ครับ เหลือก็เลยมาซอย ลองกับพอแล้ว บ่เข้ากั๋นครับ มันเอียนเนาะ พริกหยวก บ่เปิงครับ ปรุงขาลงคอยนอนครับผม กุ้ยงามๆ ไปอย่างนี้เนาะ มาครับ อื้อหือ ยอด เหมาะ